ยังไงไหวไหม
ไหวค่ะ ไหวค่ะ เมื่อย เมื่อยเลยตอนแรกไม่เมื่อยเท่าไหร่อะแต่พอสองขั้นสองขั้นเมื่อยเลย ชอบอ่ะ เฮ้ยตรงนี้ก็ขึ้นได้อ๋อ นี่ทางไปสุขามันต้องสวยขนาดนี้ไหม ฮะ
<laughs> อยู่ทางไปสู่เขา
ดูทางไปสุขาสิ ทางไปสุขาจ้า สวยเนาะ เหลืองเชียว เราอยู่ที่อุณหภูมิสิบหกองศา สวยจริงสวยจริง สวยจริงอะไรจริง เมื่อวานเรามาเราเดินแค่โซนข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูจุดชมวิวข้างบน
เนี่ยเราขึ้นไปได้อีก เอามันขึ้นไปถึงตรงนู้นเลยพ่อ
อ๋อ นู่น ขึ้นไปถึงนู่น
มันคือทะเลหมอกไหม
ใช่
นั่นน่ะ
นู่นนั่นน่ะคือทะเลหมอกทั้งนั้นเลยนะ
ใหญ่เนาะ แล้วดูมันเล่นลมดิ หนูชอบต้นไม้ใหญ่ๆตรงนู้นน่ะ นั่นน่ะต้นสูงๆอะ และเสียงลมโอ้ ดอยอูคอแม่ห้อง
ไปกันต่อนะครับ
โอ้บันได <laughs> บันไดอีกแล้ว ท้อ <laughs> ท้อท้อแต่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆซื่อสมซื่อสมธรรมศาสตร์ หนูว่ามันมีกลิ่นอ่อนๆ ขอดมหน่อยนะเธอ อืมมันมีหอมมันมีกลิ่นหอมนะ
นะ
อืมมันหอมอ่อนๆพ่อลองดมสิ
ไม่เอาพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวดอกไม้ตาย
เฮ้ย อย่าบูบี้ตัวเอง ตรงนี้คืออะไร
จุดถ่ายรูปไปแหละ
อ๋อเหรอเขาไปชมใช่ไหม
อ๋อนี่ไงก็เดินขึ้นมาถ่ายรูปตรงนี้
อืม
อ๋อรู้ไหม
บัวตอง
รู้ไหมทำยังไง น่าจะเป็นประมาณว่ายืนตรงนี้ใช่ไหมแล้วคนก็คนถ่ายก็ไปยืนนู่นแล้วถ่ายแพนขึ้นไปข้างบนไง
ไปยืนเขาลูกนู้น
เออ นี่หนูอยู่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็คนถ่ายก็ไปถ่ายที่เขานู้นลูกนู้นนู่นน่ะ
พ่อก็ไป ไป บายบาย ไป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  ไปต่อไปต่อ ชอบออกนอกลู่นอกทางนะเราเนี่ย คือบางดอกน้องก็ไปแล้วอะเนาะ เฉาเริ่มโรยเริ่มเริ่มเฉา เขาบอกว่า บัวตองเป็นพืชพื้นเมืองของประเทศเม็กซิโก มีอายุยืนยาวหลายปี สามารถสูงได้ถึงห้าเมตรเลยเหรอ ห้าเมตรเลยเหรอ ออกดอกเป็นช่อเดียว อยู่ในปลายกิ่งมีสีแดง แต่ตรงนี้สิเราย้อนกลับไปดูข้างหลังสิ ดูที่ข้างบนจะเป็นยังไง ถ้าเราก้าวทีละสอง มันก็จะเมื่อย
ระวังล้มนะ
เมื่อย ก้าวทีละสองปั๊บเมื่อยเลย
<laughs> อันที่สองพันแล้วเป็นไง
เมื่อย เมื่อยเลยตอนแรกไม่เมื่อยเท่าไหร่อะแต่พอสองขั้นสองขั้นเมื่อยเลยเออเขาคงคำนวณมาแล้วแหละว่าขั้นแค่เนี้ยมึงไปต่อได้ เออ ตรงนั้นสวยเนาะ เป็นหลุมเลย
โอ้ยลมนี้ ลมนี้มันทำให้ช่วยให้แดดมันไม่ร้อนเนาะ
เย็น ใช่ใช่ ไม่งั้นพระอาทิตย์คือ ตอนนี้ดวงโตมากก็คง
ยังไงไหวไหม
ไปค่ะ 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 ยอมไม่ใครมาลืมบอกไว้ตรงนี้เนาะ น่าจะหลง ไปต่อหนูว่าเราใกล้จะถึงแล้วแหละ หนูรู้สึกได้
พักออกไหมคะ
พักค่ะ ไม่ชอบบันได
เป็นไงบ้าง
ไม่ชอบบันได หิวข้าวแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามาแบบไม่มีเสื้อหนาวก็ไม่อยู่นะเนี่ย
ไม่ได้นะ
หนาวนะเนี่ยเห็นแดดจะจ้าอย่างนี้ก็หนาวนะ แต่นิดเดียว
ใช่ นี่แหละอีกนิดนึงก็จะถึง
เฮ้ยตรงนี้
สวย
ไปอย่างนี้ดีกว่า ได้อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะถึงแล้ว ก็ตรงนั้นเป็นจุดที่เราจอดรถนะแล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นมาผ่านประตูตุ๊ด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 ขึ้นมา
เดินมาโดยใช้
บ้านใจ
บันได ยาวๆ นี่รถเราจอดอยู่ข้างล่าง
อุณหภูมิตอนนี้ก็ไม่น่าจะเท่าไหร่แล้วเพราะว่าพระอาทิตย์เริ่มขึ้น
ใช่ น่าจะประมาณสิบแปด สิบเก้า
อืมแต่ก็ยังอุ่น
แต่ยังหนาวลมนะ ยังเย็น ลมเย็นๆอยู่
ก็ใช่หนูใส่มาสองตัวตอนนี้ก็เหลือข้างในตัวเดียวก็โอเคนะ
ไป เดี๋ยวถัดจากนี่เราจะไปน้ำตกแม่สุรินทร์กัน
แต่ก่อนจะไปน้ำตกแม่สุรินทร์อ่ะหนูอ่ะเห็นว่าถ้าเกิดเราเลี้ยวไปทางนู้นอ่ะมันจะมีตลาดชาวมง
ไปกินข้าวก่อน
ขอไข่
<laughs> หิวอีกแล้ว
ขอไข่สองฟอง ได้ไหม
ไป จัดไป
เยี่ยม ไปค่ะ
อืม